สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Minecraft
Who's Your Daddy ครับ
เย้ Who's Your Daddy ใครเป็นพ่อใครเป็นลูกครับให้ตาแรกให้เลือกเลย
อ่า ตอนแรกพี่เป็นแล้วกันนะผมผมตีพี่เป็นแล้วกันไป
ฮะ โอ้โหดันผมเข้ามาเป็นพ่อเลยเหรอ
ลองใช้กำลังพี่
เอาไปเลยครับ ดูลูก
แรก
ลูกเรียกกับปลาหมึกโอ้โหโอเคสำหรับแบบนี้ใช่ไหมเราก็ต้องเหมือนเหมือนเกม Who's Daddy เลยใช่ป่ะเราจะต้องแบบไม่ให้ลูกตาย
ใช่พี่ ผมมาฆ่าตัวตาย
ผมต้องมองแบบว่า <laughs> เป็นแบบ third person จะได้แบบเห็นอยู่ไหนอะลูกลูกไปไหน
ยังไงพี่ เหมือนเอซีโอเลยเนี่ย
เฮ้ยใครเปิดตู้เล่น
เออ เอา
โอ้ยโอ้ยพ่อกินถ่านเองโอ้ยโอ้ยโอ้ยพ่อซนกับลูกอีกตอนนี้
พ่อกินถ่านไฟฉาย
ไหนนะอยู่ไหนนะลูกอยู่ไหนนะลูกมาหาพ่อก่อนเร็ว
เจ๊เจ๊ครับเดี๋ยวผมหาพ่อแบบนะผมขออยู่ที่ที่เย็นๆก่อนพอดีว่าผมร้อน
ลูกไปไหนเนี่ย ไหนวะ อะไรวะลูกอยู่ไหนยังไม่เห็นเลย
ที่ ที่เย็นๆนะพี่ที่เย็นๆเลยอะ
เดี๋ยวนะใครเป็นลูกนะครับแนะนำตัวหน่อยใครเป็นลูกครับ
เย็นสุดๆผมเป็นแค่สิบสองแต้มฮะ
สิบสองไทม์ที่
เย้ ใช่พี่
ทำแกล้งผมกรีดผมจำได้
ได้
อย่ามาทำผมแกล้งนะเอ้ยอย่ามาแกล้งผมทำกรีดนะอยู่ไหนอยู่ไหนทำไมผมไม่เจอ นี่ไงลูกก็ต้องอยู่ใต้ดิน
พี่ผมจะตายแล้วพี่ผมจะตายแล้ว
เอ้าอะไรวะ ผมยังไม่เห็นลูกเลย
ผมไป ผมไปอยู่ตู้เย็นพี่ผมแอบอยู่ตู้เย็นหาพี่ครั้งนี้
อุโด
คอยดูผมผมจะไม่ให้พี่ตาย
คอยดูผมเลยเออ
คอยดูเลย
อันนี้อะไรเนี่ยเอ้ยเล่นคึกเล่น
เออผมรู้เลยพี่อยู่ไหนอยู่ข้างบนใช่ไหม
นี่ เฮ้ยไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหนอะ
เออ
อะไรเนี่ยนี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ย
ได้ยินเสียงปีนบันไดพี่
นี่ผมอยู่ที่ไหนเนี่ยสวัสดีพ่อ พ่อครับ
โอ้
ผมหิวนมครับ
ไม่เลิก
พ่อจะเอานมที่ไหนให้ผมกิน
มีแอปเปิลอย่างเดียวอะ แจกแอปเปิลเนี่ยแอปเปิลยัดปากได้ไหม
ผมขอกินนมหน่อยพ่อพ่อกินนมหน่อย แม่ไปไหนหิวนมขอดูดนมเร็ว
ไม่มี แต่แม่ก็กลับมาแล้ว รอแป๊บนึงสิลูก
<laughs> ไปแล้วไปแล้ว
เอ้า โอ้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะพี่
อย่าตามผมมา อย่าตามผมมานี่แอบเข้าตู้โอ๊ยแอบไม่ได้เหรอ
ไหนจะทำอะไร จะทำ
อยากกินน่ะอยากกินถ่านบ้างได้ไหมเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมมองแป๊บ
ที่ที่ฐานนะพี่
<laughs> เฮ้ เฮ้ไปเร็วไปเร็ว
อืมรักษาทันรักษาทัน
รักษาเหรอรักษาเหรอกินอีกก็ได้
จะกินกี่
กินอีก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 
จะกินกี่อัน ก็รักษาอีกอ่ะ
กินอีก กินอีกกินเยอะๆ
โถดูอ่ะ
เฮ้ยอย่าปิดประตูดิสิ
ถ้าพี่กินเรื่อยๆเลยผมรักษาตลอด
เฮ้ยทำไมผมหยิบไม่ได้อะกินได้สองอันเหรอโหยแย่จัง
ดักนะ
ไปดีกว่า ไปเลยพอมันต้องตามมาปิดประตูสิ
มาพี่ คอยดูครั้งนี้ผมกันแน่ๆเชื่อผมเชื่อผม
นี่ ร้อนดีกว่าร้อน
โอ้พี่
แก้ร้อนอย่าอย่ากระโหลกเฉยๆหลอกหลอกให้ตายใจแล้วก็วิ่งไปไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แป๊บฮัลโหล เอา อย่างนี้ด้วยอะ
ไปแล้ว
ลูกเกรียน
ไปแล้วไปแล้วอุ้ยติดติด
สุด โอ้ยังตามอยู่ยังตามอยู่
อย่า อย่าตามมาอย่าตามมาปิดประตู ปิดประตู
อ๋อ พี่อยู่ไหนเนี่ย เอา
เฮ้ยผมไม่รู้ผมเปล่า
นี่ผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้ว มาช็อตไฟฟ้า เอา
หุย
เอาเฮ้ย
หุยเด็ก เด็กอย่าอย่าอย่ามาเอาโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมลอยขึ้น
เอา
โอ้ยโอ้ยผมเมาเหล้าผมลอยขึ้นฟ้าโอ้ยตกลงมาแล้วตกลงมาแล้วตายไหมตายไหมเอาทำไมไม่ตายวะ
มันไม่มีนั่นพี่ไม่มี
โอ้ยหนี
falling damage การตก
หนีหนีอย่าอย่าเอาแอปเปิ้ลมาไม่หิวไม่หิวไม่หิวโอ้
เออ
ยไอ้บ้าเอ้ยไอ้บ้าเอ้ยกินถ่าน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 ไม่ได้กินถ่านไม่ได้
อีกอันอีกอัน เออเพิ่มเลือด
ไอ้บ้าเอ้ยไปไหนดีไปไหนดี
ไปไหน
ทำไมผมไม่มี ไม่มีอะไรให้ไปเลยอะ
ไปไหน
ไปก่อนโอ้ยติดอะไรเนี่ยโอ้ย ติดติดบ้าน
ได้วิน
อะไรวะไหนลูกลูกอยู่ไหนมาเจอกันก่อนสิ
ไหนไม่มีทางเห็นหรอกเชื่อผม
อย่าแอบสิอยู่ไหนลูกลูกอยู่นี่ใช่ไหมเอาเบ็ดไปกินเอาเบ็ดไปกินลูกพ่อมีเบ็ดเร็วพ่อเทลูกตกเบ็ด
เชื่อผมนี่ จะทำอะไรไม่ได้หรอกเอ้ย
ลูกตกเบ็ดเร็ว
ดูนี่ดิ ดูนี่ดิผมมีอะไรด้วยดูตะเบ็ด
ลูก ลูกตกเบ็ด ตกเบ็ดเร็วลูกไปไหน
นี่
ลูกลูกหนีอีกแล้วเหรอลูกให้พ่อซัดตูดลูกซะดีๆ
นี่ นี่
โดดไปไหนวะนั่นลูก
ไม่พอคนเงี้ย
ซัดตูดซัดตูดซัดตูดตีลูกตีตีลูกดื้อดื้อดื้อ
เนี่ยเอ้า ยังตามทันอีก ไม่ไม่ไม่ผมไม่เชื่อ
ลูกไม่ลอยดิลูกอย่าปิดสิครับ เอา เอา
อุตส่าห์แอบ
ให้ลูกกินนี่ไงนี่ไงตีลูกอะดื้อดื้อถือไม้ถือไม้ทำไมเดี๋ยวตาย
เฮ้ย ขอดูขอดูนี่นะพี่คอยดูนะขอดูนี่นะ
เดี๋ยวตาย ดูนะครับ
นี่นี่ดูให้ดีเลยนะปุ๊บ
เอาหายไปไหนแล้ววะ อยู่ในตู้เย็นเหรอ
มันคือทางลัดมันคือทางลัดพี่
ไหนวะทางลัดอะไรวะทำไมเขาศึกษามาก่อน
มันเป็นทางลัดของมันเป็นทางลัดของเด็ก
จริงอะมีด้วยเหรอ
นี่พี่ไอ้ที่มันเป็นช่องแอร์พี่เด็กเป็นนัก
เฮ้ยทำไมเขารู้อะ อ๋อเนี่ยนะ
ใช่พี่เป็นทางลัดของเด็กผู้ใหญ่เข้าไม่ได้
เอาอะไรวะ
พอดีว่าเด็กตอนโตเด็กจะเป็นช่างแอร์ไงพี่เข้าใจหน่อยอย่างนี้เล่นน่ะ
โอ้ยเล่นทำไมล่ะลูกเออเอาให้พ่อนี่อย่าเล่นเล่นทำไมเล่นทำไมเล่นทำไมลูกอย่าดื้อดิลูกลูกดื้อเหรอ
ประตูอัดหน้า
ปิดประตูใส่หน้าพ่อนิสัยไม่ดี
ไปตื้อ
กินอะไรเนี่ยกินอะไรห้ามกินห้ามกิน
ผม ผมจะกิน
เข้าโถส้วมไปซะ เอ้ย
เอออะไร
นี่จะฆ่าลูกหรืออะไรทำไมพ่อดุมากอย่าเข้าไปในนั้นสิ
ผม
อย่ามัน อย่าหิวน้ำ
ผมอยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า พี่ตีผมจะตายแล้ว
เวลาแล้ว อ่ะจริงเหรอเวลาตีจะตายด้วยเหรอโอ้โหอะไรวะ
ใช่ ตีแล้วเลิกกันรถไงพี่
ไม่รู้อะ อยากโดนเลื่อยไหมล่ะลูกฮะ
ก็ ก็เรียกว่าห้ามตีลูกเยอะ
ฮะ
พี่ผมมีอะไรให้ดูอ่ะ
เหรอ อะไรครับ อ๋อมีให้เก็บลูกแบบว่านี่ด้วยเหรอ
ผมไปละ
ดูดิแม่งเขามีช่องแอร์ ไม่เขาไม่บอกผมว่าช่องแอร์ทำอะไรได้ใจร้ายสิ้นดี
ผมมีซ่อม
อย่าเอาส้ม
สอบตก เอ้า
เห็นไหมชนะเลยมัวแต่เล่นไงเอ้ย
โอ้ผมอุตส่าห์สอบตก
สบายสบายมา
เออเด็ก
มาผมเป็นลูกเองผมเป็นลูกเองรอบนี้ผมเรียนมาแล้วผมรู้แล้วว่าผมควรจะทำยังไงบ้าง
ใช่
นี่ไงหมายังเห่าบอกว่า สู้ๆ
ใช่เหรอผมมันไม่ใช่
ไปดีกว่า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 เฮ้ยขึ้นมาทำไม อย่าขึ้นมา
เออ
หนู
พี่รู้เปล่าว่าลูกบินได้อะ
หนูจะไปดู หนูจะไปดูไอ้นี่ครับหนูจะไปดูดิวโดนี่ไงดิวโด
ไหนดูด้วย เอ้า อย่าเล่นเอาตีมันตีออกไม่ได้ด้วย
เอา อย่าตีอย่าตีผม อย่าตีผม
เออเอาจะเอายาไปทำไมเนี่ย
ผมจะกินยาไงพ่อ
กินยาแล้วไม่ตายเอา
โยนยาทิ้งไปโยนยาทิ้งไปกินเหล้าดีกว่า
ดู ดู ทุกคนแล้ว
กินเหล้าดีกว่า โอ้ยเก็บไม่ได้
ทำเป็น
ทำไมเก็บไม่ได้
อย่ากินอย่ากินอย่ากินมันเชื่อผม
จะ จะเก็บ
กินแล้วมันไม่ดีมันไม่ดีกับสุขภาพ
อย่าพ่ออย่ามาไปแล้วไปแล้ว
อันนี้กิน
ทำไมได้เดินช้าอย่างงี้พ่อวิ่งเร็วอะ ลูกลูก
ยังไงลูกลูกติดสโล
ไหนอะไปไงอะ
เอ้า หายไปเลยเนี่ย
กินกินแล้วกินแล้ว
มันคือยาผมอยากจะบอกว่ามันคือยาบิน
อุ้ยชิบหายแล้ว เอาชิบหายแล้ว ลูกไม่บินหรือลูกลูกลง ทำยังไงดีผมบิน
ติดตรงนั้นแหละเชื่อผมติดตรงนั้นไปเลย
ไม่ ไม่อย่าอย่าตามผมมา
คนให้โอกาสคน
นี่
อยากกินมันคือ
อะไรผมยังไม่ได้กินสักหน่อย
มันคือบีทเอ็กเซล
เออผมจะกินบิทเอ็กเซลแล้ว
เอ้ยน้ำยาปรับผ้านุ่มไม่ควรกิน
ร้อนร้อนร้อนไปเอาไปไปหนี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 
เออ
หนีกันแล้ว
กันได้ไง
ทำไมเขาตามผมเร็วขนาดนี้ไม่ได้ ไม่ได้ผมต้องไปช่องลมผมต้องไปช่องลม
นั่นแหละ โอ
บอกเขาทำไม้เนี่ยเขาก็รู้หมดสิ ไปแล้วอ้าวไปยังไงวะ
เอา เอา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ้าว
เอาเว้ย เอา
อ้าว อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายตาย
ไปทำอย่างนี้
ตายแน่ตายแน่
ทำไมทำอย่างนี้กันเนี่ย
ตายแน่ตายแน่ตายแน่
โอ้โห ดู ดูคนเราก็ทำกันเนาะ
ไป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 อย่าไม่กินไม่กินอย่าไม่ให้ผมกิน
ปุ๊บ กินแล้วเพิ่มเลือดแล้ว
ผมไม่อร่อยผมไม่ชอบ
เชื่อผม
ไหนอะมีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างอีกอะผมไม่ค่อยรู้เลยไหนนะมีอะไรอยู่ตรงไหนนะอันนี้อะไรเนี่ย
เรียนมา ใช่เหรอพี่ นี่ไง อันอันนี้ไม่เล่น
นี่ไง
อันนั้นยาพิษ
เมาเมายาเมาเนี่ย
ใช่ นี่
ไหนจุดไฟใหม่ได้ไหมจุดไฟใหม่ได้ไหม
ไปใหม่ไม่ได้ผมดับไปแล้วไง
จริงปะ
จริง
อะไรเล่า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 มาทำไมมาทำไมมาทำไม
เอ้า เอ้า ทำไมลูกอยู่เนี่ย เฮ้ยพี่
มาทำไม มาทำไมออกไปออกไปอะไรวะ
มัวแต่เล่น
โอ้
ไม่
ลูกอยู่ไหนลูก
ว่าผมเป็นป้าครับผมมีความฝันอยากเป็นซูเปอร์แมน
ไหน
แต่เป็นซูเปอร์แมนนะพ่อ
ลูกไม่เอาเดี๋ยวลูกไม่เล่น ไหนวะซูเปอร์แมน
พ่อผมบินแล้ว
เอาเอาอย่าเพิ่งบินไปลูกตายลูกไปพัดลมลูก
ผมจะตายแล้วพ่อ
ลูกลูกบินได้ได้ไงลูกอย่าบิน ลูกไปกินอะไรมาทำไมลูกบิน
พ่อผมไม่ตายอ่ะ
รอพ่อก่อน
ผมติด resistance
เดี๋ยวพ่อไปช่วยแป๊บหนึ่ง
ผมติด resistance จากพ่อ
เดี๋ยวพ่อไปช่วยอ้าวไปไหนแล้วล่ะ
ผมอยู่ข้างบนอ่ะ
ไปไหนแล้ว
นี่ผมอยู่ข้างบนอ่ะ
อ้าว พ่อกำลังจะช่วยลูกเลย
ผมก็อยู่ ผมก็อยู่ข้างบนเนี่ยพี่ พ่อขอซ่อมคืนดิ อย่าเล่นซ่อมอ่ะ
ไม่เอาซ่อมอยู่กับพ่อ
โอ้คนเราอ่ะเออ
ซ่อมของพ่อ
เออไม่เป็นไรผมมีพวก
อย่าเล่นดิอย่าเล่นจอบเล่นทำไมอย่าอย่าไปจิ้มลูกเดี๋ยวตาย
จอบจิ้มไม่ได้
เดี๋ยวตาย
ตาจะไหล ไม่เป็นไรพ่อผมมี
เดี๋ยวตายลูก
ผมมีพลังพิเศษ
พลังอะไรครับ โอ้โหกว่าจะคลิก
ผมเป็นคน ผมมีพลังพิเศษพ่อ
เก็บแอปเปิลได้แต่ละอัน
พ่อรู้จัก Fantastic Four ป่ะ
ไหน Fantastic Four อย่าเล่นน้ำมันลูก
เนี่ยพี่พ่อ Fantastic Four Fantastic Four
โอ้โหโอ้โห เฮ้ยลูกลูกน้ำมันลูกพ่อก็ไหม้เหมือนกันตอนเนี้ย
พ่อดูนี่ดิ
โอ้ยนี่มนุษย์ไฟแมนนี่มัน
ดูนี่ดิ
Torch Man อย่า
เออ
อ้าว baby win อีกแล้ว
โอ้
เล่นเครื่องดนตรีครับ
ไม่เอาไม่เอาโอเคโอเค
แปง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 
อืมขาดความสุข
อย่าดิครับอย่าตีลูกดิครับ
เฮ้ย เฮ้ย
รักวัวให้ผูกรักโลกอย่าตีแย่ที่สุดบอกตรง
ไงเอาเอาอะไรมาเก็บเฮ้ย
ไปดีกว่า
เฮ้ย
ไปดีกว่า
ลูกพอมีเนี่ย
ไปแล้วคุณพ่อ
มีนี่ให้เล่นอ่ะ เครื่องช็อตไฟฟ้า
โอ๊ยติดอะไรเนี่ย ทำไมตรงนี้มันติดตลอดเลยผมไปไม่ได้ตลอดเลยผมเหนื่อย
มันเป็น ที่ผมแจกเล่น
ผมติดครับตรงนี้
นะ โอ้คุณแจ้
เย้เอ้ขอโทษนะพ่อไปไป
มา ดู
ไปเลยไปเลย ไปละ
อีกแล้วเหรอพี่อายาได้อีกแล้วเหรอ เฮ้ยอีกแล้ว เอา
เข้าน้ำก่อนเข้าน้ำ
เอาหายไปไหน
กินยาในน้ำ
อ่าเอาเอาเอาไอ้
อย่ามาอย่ามาไฟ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 ตีกันเองไฟไฟ
เอา
ไฟ ไฟหายไปแล้วหายไปแล้ว
ผมลงมาแล้วผมลงมาแล้วผมลงมาแล้ว
หายไปแล้วอย่าอย่าอย่าให้ผมกินแอปเปิลผมไม่ชอบแอปเปิลครับผมไม่ชอบแอปเปิล
เป็นเด็กเป็นเล็กหัดกินวิตามินหน่อยนะ
no no ไม่กินวิตามิน
พี่วูบวิตามิน
วิตามงวิตามินอะไรผมไม่กินทั้งนั้นแหละมาผมเป็นคนไฟลุกอีกดีกว่า
เอาจริงนะพี่
ขอเป็นคนไฟลุกหน่อยครับ
อ่าทำไงทำไงพี่อะ
อย่าอย่าให้ผมอย่าให้ผมเป็นคนไฟลุกเล่นเถอะ ไปแล้วผมไปแล้วผมไปแล้ว
เดี๋ยวนะเอ้า เอ้า
ผมไปแล้วอย่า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 
เดี๋ยวทำไมผมจำนึงนะผมจะว่าได้แคร์ไม่ได้
อย่าอย่าอย่า ไฟไหม้เต็มบ้านเลยพ่อ
เฮ้ยผมว่าได้แคร์ไม่ได้
พ่อไฟไหม้เต็มบ้านเลยเออ
เอา
มาตาสุดท้ายแล้วมา
เดอะลาสพี่
มา
ตาตัดสิน แล้ว
The last one ผมไม่เคยห้ามลูกไม่ให้ตายได้เลย
เคยพี่ตาแรกๆไงสองตาแรกแล้วที่เหลือก็ไม่ได้เลย
ไม่เคยได้เลย
ที่เหลือลูกมันฉลาดขึ้น มันเป็นการวิวัฒนาการของลูก
เออ ลูกลูกแย่มากลูกรู้ไหม ลูกดื้อมากครับ
พ่อผมอยากตายแบบ epic อะพ่อ แบบ
ไหนตายแบบไหนดีแบบ epic สุดๆเดี๋ยวพ่อจะพาลูกไปตาย
ผมไม่รู้เหมือนกันพ่อ ผมอยากดับเครื่องชนนะพ่อ
ดับเครื่องชนเลยแล้วพ่อเอ้ยลูก <laughs> งงละงงละใครเป็นลูกใครเป็นพ่ออย่าอย่าดับเครื่องชนอย่า
พ่อกุญแจอยู่ไหนอะ
ลูกมีอะไรอยู่ในมือใช่ไหม
กุญแจอยู่ไหนอะพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยไม่บอกหรอก
เฮ้ย
ก็ไม่บอกหรอก
เฮ้ย
เอาถ่านกินไหมลูกอะกินถ่านซะโอ้
เอ้า พ่อพ่อเก็บซ่อมไปทำไมอะพ่อ
พ่อกินเองก็ได้ พ่อกลัวลูกบาดเจ็บไงเหรอ
อะไร
ต้องแบบ
พ่อได้เก็บซ่อม
ทำลูกดีๆ
ไม่เป็นไรพ่อ ผม
ไหน
ผมไม่ต้องเกรงใจผมก็ได้
อ้าวลูกไปไหนกันแล้ว เฮ้ยไปทำอะไรอะ
ผม ผมจะไม่เอาน้ำมันผมจะไม่เอาน้ำมันผมจะเล่นแบบ เทพๆ
เล่นอะไรเรา
คอยดูพ่อคอยดูพ่อคอยดูนะเฮ้พ่อจะค้อนไหม
กินน้ำไหมกินน้ำไหมโอ้ยอย่าทุบหัวพ่อสินิสัยไม่ดีนี่ไง
แป๊บนึงนะ
นี่
พ่อเก็บกุญแจไปแล้วเหรอ
นี่เอาเอาค้อนไปไหมเอาค้อนไปไหมเฮ้ยพ่อไม่ได้เก็บกุญจงกุญแจอะไรพ่อไม่มี
พ่อแบบเนี้ยเก็บสบู่ด้วยพ่อสบู่ตก
เออเอาสบู่ไปใช้โอ้ยไหนก้มเก็บแป๊บนี่ไม่เอาอ่ะพ่อไม่อยากได้สบู่เอาเป็ดไปเอาเป็ดไปอย่าเล่นเป็ดเสียงมันดังเนี่ยฮะเออเดี๋ยวเขาว่า
อยากได้เป็ดอะ โดนัลด์ดัก อีสิ่งหนึ่งที่พ่อไม่ทำอะพ่อไม่เอาเบ็ดใช่ไหม
ไปไหนไปไหน นี่ไงผมให้ลูกกินแอปเปิลไป
พ่อ พ่อไม่มีเบ็ดใช่ไหมไม่เป็นไรพ่อไม่มีเบ็ดไม่เป็นไร ลูกบินได้
ไหน
ลูกอยากบินอะ
ลูกอย่าบินลูกไม่บิน
พ่อรู้จักพี่ตูนเปล่า
ลูก ทำไมมันไม่หล่นมือทำไมมันไม่หล่นมือไม่ลูกอย่าบินไม
พ่อลองเบ็ดมาช่วยผมอะ
่ เบ็ดอยู่ไหนเอาเอาชิบหายแล้วห้องเบ็ดห้องเบ็ดหาห้องเบ็ดไม่เจอห้องเบ็ดอยู่ไหน
ไม่ อะไร ผมจะตายพ่ออีกนิดเดียวใกล้ถึงแล้วถึงแล้ว
อย่าตายอย่าตายอย่าตายห้องเบ็ดห้องเบ็ดไปไหนวะเบ็ดอยู่ไหนเบ็ดอยู่ไหนอย่าตายอย่าตาย
ถึงแล้ว เอื้อ เอื้อ เอื้อ
เอาหายไปไหนอะ
ไป
เอา เอา
ผมดูพี่อยู่พี่มองมาข้างบนพี่มองข้างบน
อะไรวะหายไปเฉย
พี่มองสูงอ่ะ
ไหนวะ อ๋อมีอยู่ตรงนั้นด้วยใช่ไหม
เฮ้ยผมเออ
ลงมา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 ลูกลงมาทำไมไม่เห็นจะโดดเอาเอาลงมาแล้วนี่ไงอ่ะกินแอปเปิ้ลลูก
เอา เออเอาเอา ผมต้องตายให้ได้นี่เป็นวันของผม นี่คือวันของผม
อะไร
ต้องตายด้วยวิธีเท่ๆอืม
ไหนจะตายด้วยวิธีอะไรบอกพ่อมาเดี๋ยวนี้
อ่าผมอยากพ่อผมอยากเปิดไมโครเวฟอะไม่ให้ไมโครเวฟระเบิด
ไหนยาเดี๋ยวไมโครเวฟร้อน เฮ้ยเสียงอะไรอะจุบจุบจิบจิบ
เสียงมันคุ้น
อ๋อ กินลูกกิน
แหม เอ้า
เอ้า daddy win เย
ไป
้ อ่ะอีกสักตาก็ได้ผมอยากเป็นลูกอีกรอบมาให้ผมเป็นลูกดีกว่า
ท้อแท้ พ่อคนละท้อแท้ นะ
พ่อแย่แน่ลูกไหลกาดบอกเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพ่ออย่าเพิ่งมายุ่งกับลูก
อืม มา จะที่วินโชว์อีกรอบ ไหนลูกอยู่ไหน
อย่า
ลูกอยู่ไหน
อย่า
เอ้าลูกหาย
ลูกแอบอยู่
ลูกหาย
ลูกแอบ พ่อไม่รู้หรอกว่าลูกอยู่ไหน
แอบ แอบ แอบแอบตรงไหนเอาหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยอ้าลูกพ่อมาได้ยังไง
ไหนแอบอุ้ยเจอแล้ว
พ่อมาได้ยังไงอย่าพ่ออย่ามายุ่งกับผม
เออปิด อ้าวไปข้างล่าง
ผมจะออกนอกบ้านผมจะไปหาแม่
ออกไม่ได้ รอแม่มาดีกว่าเข้าใจไหมพี่
ไปดีกว่าไปดีกว่าไปดีกว่า
ไม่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 เล่นพี่ไม่เล่นนี่อันนี้ก็ไม่เล่นเก็บยึดยึดยึดทรัพย์ไปหมดอะ ไหนของอันตรายบ้างอะของอันตรายอยู่ไหน ลูกหายอีก ลูกหาย อันเนี้ย
รู้ได้ไง
อันเนี้ยเนี่ย อันเนี้ยเนี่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 ยเอ้า ไม่ชอบจุดไฟเอาลูกหาย
เอ้ยทำไมลูกไม่ลดอ่ะเลือดไม่ลดอ่ะ
เฮ้ยแปลว่ายังมีพลังของพ่ออยู่พี่ลองกดพี่ลองกดนั่นดูดิชูช่องกระเป๋าอะแล้วมี resistance อยู่อะพี่
โอ้ยพลังพ่อ
ยังมีพลังพ่ออยู่
พ่อทำไมยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ไงลูกสู้พ่อไม่ได้หรอก
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้วไฟไหม้แล้วไฟไหม้บ้านเยอะๆ
บอกเลย เอ้า แล้วเมื่อไหร่ไฟมา How to ไฟดับ
ตายแน่คุณพ่อ
เอ้า
คุณพ่อ คุณพ่อ คุณพ่อรู้เรื่องแน่ คุณพ่อ
ทำยังไงผม
คุณพ่อเร็วคุณพ่อลูกจะตายแล้วเออ
เอ้า ผมวางน้ำอัดไม่ได้ คืออะไร
หาไม่เจอเด้ว่าผมอยู่ไหน นะเดี๋ยวไว้แบบหน้าค่อยหาเล่นกันใหม่นะครับสำหรับแบบนี้ก็โอ้โหหวังว่าจะสนุกกันนะครับเนาะใช่
เหลือพี่เนี่ย
โอเค อ้าวตีผมอีกแล้วทำไมชอบตี
นั่นแหละเป็นคนชอบตี
เป็นคนแบบแม่ไม้มวยไทยมากก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
ตีสามตีสี่
subscribe กันด้วยนะจ๊ะนะแล้วก็อย่าลืมนะครับในช่องน้องไทม์เลยนะครับนะ
ครับผม ครับ
ชอบชอบเล่นแนวไหนครับชอบเล่นแนวไหนครับปกติ
เออมินิเกมอะไรก็ได้ครับทำอะไรก็ได้
เล่นเกมอะไรก็ได้ทำอะไรก็ได้ครับโตแล้วครับโอเค
สุดๆครับ
แล้วเจอกันใหม่นะครับผม
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกด subscribe ไว้นะครับ
วันนี้เป็นวันที่ร้อนและอุเหลือเกิ
แล้วก็อย่าลืมดูคลิปอื่นๆตามนี้เลยอย่าลืมแนะนำเพื่อนๆให้มาดูด้วยนะครับ
นเลยนะครับแต่เดี๋ยวมีตัวอะไรมาอยู่ข้างหลังเราเนี่ยนายเป็นใครเนี่ยโอ้ พาราซอ โอ้ my god นี่ฉันอยู่ในโลกทะเลทรายที่เป็นยุคดึกดำบรรพ์เหรอเนี่ยวันนี้อยู่กับเกม Ark Survival นะครับผมกับผม Gunnerism เองนะจ๊ะมาคนเดียวนะครับโดดเดียวเดียวดายในท้องทะเลปูนาคาเกตัวใหญ่ซะไม่มี
โย่